วันนี้ทำไม่ได้คืนนี้ทำไม่ได้ นะครับ เพราะกรรมาธิการก็ไม่ได้ทำมาเลยสักมาตราเดียว เชิญกรรมาธิการชี้แจงครับ
ครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมพลตำรวจเอกชัชวาลย์ สุขสมจิต ฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ คือหลักการของการพิจารณามาตรานี้เนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งตรงกับที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายเพราะว่าเป็นการบัญญัติเหมือนกับล้อกับปอาญา นะสองมาตราคือมาตราเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบห้าเป็นเรื่องของอายุความฟ้อง มาตราเก้าสิบหกเป็นเรื่องอายุความร้องทุกข์นั่นคือในปอาญา ท่านมาเทียบกันท่านจะเห็นภาพ ว่าอายุความเก้าสิบห้าอายุความฟ้องเนี่ย นะครับในกฎหมายนี้บัญญัติไว้เป็นพิเศษ นะไม่ได้เป็นไปตามหลัก นะครับของการบัญญัติเรื่องอายุความ ผมก็จะเรียนท่านประธานนิดนึงครับ คือการบัญญัติเรื่องอายุความเนี่ยโดยหลักเนี่ยเขาต้องดูตามความหนักเบาของการกระทำความผิด นะถ้าดูในปอาญามาตราเก้าสิบห้าท่านจะเห็นเลยว่าอายุความนั้นตามความหนักเบาของการกระทำความผิด หนักสุดก็คือยี่สิบปีแล้วก็มาสิบห้า สิบลงมาเจ็ดลงมาหนึ่ง ตามอัตราโทษที่เป็นความผิด อันนี้คือหลักการเลยฮะแล้วที่ไหนก็เหมือนกันหมด นะครับผมเชื่อว่าหลักการในการ กำหนดอายุความเนี่ยจะเป็นไปตาม ผลของการกระทำความผิด ทำผิดเล็กน้อยอายุความก็น้อยผิดหนักก็จะอายุความมากขึ้นนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าในร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย บัญญัติเรื่องอายุความไว้ แตกต่างจากหลักที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ ถ้าจะเห็นว่าครับว่ามาตราห้ามาตราเจ็ดเนี่ย ถ้าท่านไปดูในบทกำหนดโทษ จะมีอยู่สามระดับ เพราะมีการพูดถึงทรมานอุ้มหายเนี่ย ธรรมดา ทรมานอุ้มหายบาดเจ็บสาหัส ทรมานอุ้มหายตาย ถ้าเอาหลักนี้มาจับ ตามปอาญามาตราเก้าสิบห้า อายุความก็จะต้องลดหลั่นไปถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าในกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มาบัญญัติไว้ว่าการกระทำความผิดนั้นจะมีโทษเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเข้าเรื่องทรมานอุ้มหายแล้วอายุความสี่สิบปี คำถามก็เกิดขึ้นว่าแล้วสี่สิบปีมาจากไหนไม่ทราบ ทำไมไม่ห้าสิบปีทำไมไม่หกสิบปีทำไมไม่ร้อยปี ไม่มี เพราะหลักคิดมันไม่มีเลยฮะในการคิดถ้าจะเอาง่ายๆแบบถ้าจะตอบแบบประเภทเอาสิทธิ์ข้างเข้าหรือว่าอธิบายก็อาจจะบอกว่าสูงสุดของมันยี่สิบปี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องพิเศษจึงต้องสองเท่าเป็นสี่สิบ แต่ลืมนะครับว่าสี่สิบเนี่ย มันเป็นเรื่องของการกระทำที่มีลักษณะของการกระทำที่มีผลต่างกัน ตั้งแต่ธรรมดาจนสาหัสและก็ตาย ท่านยอมรับไหมครับ ท่านยอมรับว่าทุกอย่างทั้งหมดเลยกับไม่ต้องเอาหลัก เอาว่าถ้าเป็นทรมานแล้วไม่ว่าจะธรรมดาสาหัสตายสี่สิบปี นะครับในขณะที่เรื่อง โหดร้ายไร้มนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีความมนุษย์มาตราหก ใช้หลักเดิมฮะคือหลักเดียวกันกับปอาญา โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทจำทั้งปรับอายุความเท่าไหร่ครับ อายุความในนี้ก็คือตามที่กำหนดไว้ก็คือ สิบปี นะครับสิบปี เพราะฉะนั้นจะเห็นความแตกต่างคือนึกอยากจะบัญญัติก็บัญญัติ ถ้าบัญญัติให้เรื่องนี้ นะครับโทษอายุความเป็นอย่างนี้ ก็บัญญัติโดยไม่คำนึงนะครับว่าความแตกต่างเรื่องการกระทำ อันที่สองในเรื่องของ ไร้โหดร้ายและมนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็กลับไปใช้หลักทั่วไป ก็คือไปหลักตามปอาญาเท่ากันเลยก็คืออายุความสิบปีเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตัดสินใจก่อนครับว่าท่านกรรมาธิการว่า อายุความที่บัญญัติไว้ในกฎหมายนี้เนี่ยเป็นพิเศษแตกต่างจากมาตราเก้าสิบห้าเนี่ย ท่านยอมรับไหม ถ้าท่านยอมรับ มันก็จะกลับไปที่ร่าง ถูกไหมครับอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สอง ก็คือเรื่องอายุความ ร้องทุกข์กับผู้ง่ายๆ แต่อันนี้เราผมไปเทียบกับเก้าสิบหกแต่จริงอันนี้ก็คืออายุความที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่ใช้ ที่ที่ที่บัญญัติไว้ก็คือเรื่องของมาตราเจ็ดก็คืออุ้มหาย ก็คืออุ้มหายนั้นจะไม่เริ่มนับอายุความ นะอายุความนั้นหมายความว่าการกระทำอุ้มหายนั้นถ้าอุ้มไปแล้วเนี่ย นะอายุความไม่เริ่มนับ จะไปเริ่มนับเมื่อทราบชะตากรรมของคนนั้นคือคนที่ถูกอุ้ม อายุความถึงเริ่มนับ เพราะฉะนั้นพูดถึงสี่สิบปีก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรยังไงไม่มีเพราะว่ายังไงก็ยังไม่เริ่มนับไปเริ่มนับเมื่อทราบชะตากรรม เราก็เลยเห็นว่าไอ้กรณีเนี้ยเอาไว้เอาไว้ได้เพราะเรากำหนดไว้ในมาตราก่อนหน้านี้แล้วว่าการกระทำเกี่ยวกับอุ้มหายเนี่ยเป็นความผิดต่อเนื่อง ต่อเนื่องตั้งแต่ถูกอุ้มไปจนกระทั่งทราบชะตากรรมเป็นความผิดต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอายุความก็ไม่เริ่มนับมาเริ่มนับต่อเมื่อทราบชะตากรรม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่จำเป็นจะพูดถึงสี่สิบปี นะครับนะเพราะฉะนั้น คิดว่ากลับไปใช้หลักตามมาตราเก้าสิบห้านี้ได้เรื่องอายุความเป็นหลักทั่วไป ไม่จำเป็นต้องมาบัญญัติไว้เป็นพิเศษ นะอันนี้คือเหตุผลนะของกรรมาธิการที่ที่ที่ได้แก้ไขก็คือว่าเราไม่เอาหลักนี้ เราเอาหลักอายุความตามมาตราเก้าสิบห้าตามความหนักเบาของการกระทำเพราะมันย้อนแย้งกันนะเพราะว่าในบทกำหนดโทษผมเรียนแล้วฮะตั้งแต่ธรรมดาจนสาหัสและก็ตายซึ่งมีอัตราโทษต่างกันในสามระดับ แต่อายุความเดียวเดียวกันซึ่งมันผิดกับหลักอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วในตอนต้นนะครับก็คือตามปวิอาญามาตราเก้าสิบห้าเพราะฉะนั้นหลักก็คือสรุปอายุความนั้นกรรมาธิการเห็นว่าควรจะใช้ตามเก้าสิบห้าตามปอาญาตามความหนักเบาของการกระทำความผิด ส่วนเรื่องของมาตราเจ็ด ที่อายุความนั้นจะเริ่มนับเมื่อทราบชะตากรรมอันนี้เราก็คงไว้ นะครับเพื่อสอดรับเพราะฉะนั้นมาตรา ยี่สิบเจ็ดขอโทษมาตรา สามสิบสอง จึงมีเฉพาะบทบัญญัติที่เรื่องอายุความเริ่มนับกับกรณีอุ้มหายเท่านั้น ครับอันนี้ก็คิดว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ที่ที่มีเหตุมีผลครับท่านกรรมาธิการถ้าเกิดท่านพิจารณาดูแล้ว ผมว่าน่าจะพอตัดสินใจได้ครับว่าจะเป็นอย่างไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะกลับไปมาตราหกหรือไม่อะไรอย่างไรไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ มันเกี่ยวกับเรื่องอายุความเราจะคิดยังไง ถ้าเกิดท่านเห็นว่าควรจะคิดใหม่ ทำใหม่เฉพาะกฎหมายนี้เท่านั้นก็เป็นดุลพินิจของท่านสมาชิกครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านมนเทียน